เมืองแห่งนี้มีเรื่องเล่าว่ามีบ่อน้ำแร่มหัศจรรย์ที่สามารถรักษาอาการป่วยโรคผิวหนังรุนแรงของม้าตัวหนึ่งได้ จากการแค่ลงไปแช่ในน้ำเป็นเมืองที่มีประชากรไม่ถึง 2,000 คนนะครับ มีขนาดเล็กและคนก็น้อยมากๆ แต่ถ้าพูดชื่อของเมืองนี้ออกมาแล้ว หลายคนจะต้องร้องอ๋อ เมืองนี้คือ La Roche Posay เมืองเล็กๆ ทางตะวันตกของฝรั่งเศส ต้นกำเนิดของแบรนด์เวชภัณฑ์ระดับโลก La Roche Posay ครับ สวัสดีตอนเช้าจากกรุงปารีสนะครับสารภาพว่านี่ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่านะกำลังจะลงไปทาน breakfast ตอนเช้า แต่ว่าก็อยากให้มาเห็นบรรยากาศช่วงเช้า ในย่านเบอร์ซี่นะครับ ยังไม่ถึงขนาดชานเมือง แต่ว่าออกมาจากใจกลางเมืองนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินทางเพื่อไปที่งาน conference ของ La Roche Posay นะครับ ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะได้เดินทางไปที่เมือง La Roche กัน ไปศึกษาว่าเมืองที่ให้กำเนิดเวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพระดับโลกเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ให้ดูก่อน อันนี้โรงแรมเพิ่งตื่นนะก็ ก่อนจะออกเดินทางขอ pause ไว้ก่อนนะครับ ทริปนี้ผมได้มาที่ La Roche Posay ซึ่งเป็นโอกาสที่ผมจะได้มาศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสกินแคร์ต่างๆนะครับ และข้อมูลใหม่ที่ผมได้จากในวงสนทนานะครับ ว่าผิวพรรณของเราจะเบ่งบานที่สุดตอนอายุเมื่อประมาณเท่าไหร่ ซึ่งคำตอบก็คือช่วงอายุประมาณ 30 ปีครับ ผมเนี่ยได้ไปดูรูปของตนเองในวัยตอน 30 ต้นๆนะครับ บอกได้คำเดียวว่ามันคือนภจักรอัตนนท์ตอนที่เป็นร่างทองนะครับ ตอนที่เป็นวัยที่ผิวหนังของเรานั้นยังเปล่งปลั่งสุขสมบูรณ์ที่สุดครับ พอได้ดูรูปภาพของตนเองในวัย 30 ต้นๆ เปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้นะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าผิวหนังของเราเนี่ยก็มาไกลเป็นอย่างมากทำให้ทริปนี้เนี่ยผมอินกับอีเวนต์อินกับองค์ความรู้ที่ทาง La Roche Posay เนี่ยได้มอบให้กับผมเป็นอย่างมากนะครับ เรามาถึงงาน Derm Life แล้วนะครับ ท่ามกลางสายฝน งาน Derm Life ปีนี้จัดที่เดี๋ยวใส่ insert เอาแล้วกัน ชื่ออ่านยาก เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะมีความ exotic นะ สะท้อนแบบความศิลปะ เรากำลังจะเดินเข้าไปในงานนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เน้นความหลากหลายของเชื้อชาตินะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มีความพิเศษเพราะว่าคนจากทั่วโลกนะ จากเอเชีย จากแอฟริกา จากโอเชียเนีย พวกเราคือคณะจากเมืองไทยกำลังจะเดินเข้าไปในงานนะ งานนี้ก็เพิ่งค้นพบนะครับว่าผมมีแฝดที่พรากกันไม่ได้เจอกัน 20 ปีอยู่ที่ปารีส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี aim hour ครับ
สวัสดีครับขุนพลมาปารีสครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
หนาวครับหนาวมากไม่ได้แบบว่าสัมผัสอากาศหนาวจากยุโรปมานานมากครับ
Paris in the rain เนาะ
ใช่แบบ Paris in the rain อะแบบครั้งแรกในชีวิตเลยแบบไม่เคยแบบอยู่หน้าหนาวที่ฝนตกมาก่อนครับไม่ชินเลยแบบวิ่งวิ่งหลบฝนแล้วหนาวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ความจริงวันนี้เนี่ยนอกจากน้องขุนพลแล้ว ผมยังได้มีโอกาสได้มาพูดคุยได้มาพบปะกับคนที่ปกติไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอนะครับ มีทั้งยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ในแวดวงสกินแคร์และแพทย์ผิวหนัง สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณเอม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันในงาน La Roche Posay ซึ่งคุณเอมน่าจะพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้
ใช่
<laughs> ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบ life skin เป็นสกินแคร์ที่เกี่ยวกับ skin life changer เนาะก็คือ
ก็คือไม่ใช่แค่สกินแคร์ธรรมดา
ต้อง
จะมาเป็นสกินแคร์เหมือนกันไม่ได้ของเราสามารถ
ถูกต้อง เปลี่ยนชีวิต
life changer ได้
หรือว่าเปลี่ยนชีวิตคนได้ก็คือหมายถึงว่าเขาเนี่ยต้องการดูว่าใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ยสกินแคร์ตัวนี้แต่ละตัวของเขาเนี่ยก็จะเข้าไปแก้เหมือนกับเปลี่ยนชีวิตเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของแต่ละคนนั้นๆ
เออ
ก็เลยแบบ
ยอดไปเลย
ถือว่าเป็นสกินแคร์แบรนด์ที่แบบใช้คอนเซปต์ได้ดีมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอแนะนำข้างหลังนี่คือแฝดพี่เองนะครับ
ถูกต้องครับ
คนนี้เหรอครับ
คนนี้ก็คือ พวกเราคือ BUS because of you I shine
ต้อง
member ลับที่ 13 14 และ 15 ครับ
15
ครบเลยอ่ะ
ความจริงพี่ยงพยายามเก็บความลับนี้มานานว่าความจริงบัสมี15คน
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องเราเป็นตัวละครลับ 3 ตัวสุดท้ายครับคุณเอมที่แบบเรายังเป็น hidden agenda ซึ่งเรายังขาดทักษะการร้องการเต้นการเล่นละครและ acting
เรามีอะไรบ้างนะ
เรายังไม่มีอะไรเลยครับคุณเอม
อย่างที่ผมได้คุยกับคุณหมอเลยครับธีมของงานวันนี้เนี่ย keyword ดีมากนะครับเขาใช้คำว่า skin life changer ครับซึ่งในความหมายในทางลึกก็คือว่าเรื่องผิวหนังมันไม่ใช่เรื่องผิวเผิน ผิวหนังมันมีความลึกมากกว่าที่เรามองเห็นด้วยสายตาของเราครับ มันไปกระทบถึงเรื่องของความมั่นใจสุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพข้างในของเราด้วย ผมได้ไปคุยกับพีชี่ครับซึ่งพีชี่เล่าให้ฟังว่าระหว่างที่ฟัง session ที่เต็มไปด้วยองค์ความรู้ตรงนี้เขาถึงกับน้ำตาคลอออกมาเลย เพราะว่าเรื่องที่ได้ยินเนี่ยมันใกล้ตัวกับชีวิตของเขาครับ คือพอฟังเรื่องว่าคนที่มีปัญหาผิวอะถ้ามันไม่ได้เกิดกับตัวเรา มันก็ไม่ get เนาะ
อืมใช่
ซึ่งพีทมีเคสใกล้ตัว
ใช่
ซึ่งคือ
คือสตีเฟนคือเนี้ยนั่งฟังไปเราจะร้องไห้อันนี้พูดจริงคือนั่งเหมือนน้ำตาปริ่มจริงอะตอนแรกที่พี่เจอแบบย้อนไปตอนแรกเลยอะตั้งแต่ยังไม่มีสตีเฟนโอปป้าเป็นสตีเฟนเฉยๆตอนเจอกันอะคือเป็น condition นั้นเลยคือสิวเต็มหน้า ตอนที่กำลังเริ่มคุยกันอะยังคิดในใจอะพี่เอ็มว่าแบบถ้าเราเป็นแฟนกันจริงๆกูจะจูบเขาตรงไหนวะ ตรงหว่างคิ้ว คือได้ข้อสรุปว่าหว่างคิ้วละกัน เพราะว่าคือบนหน้าเขาแบบมากมายจริงๆ วันนี้สิ่งที่เราได้รับรู้คือ skin อ่ะมันไม่ใช่ affect แค่ physical แต่มัน affect ไปถึง psychological ด้วย แล้วแบบคนที่มี skin condition อ่ะเขาจะแบบเหมือนเขาจะเหมือน affect ไปหมดว่าแบบ self esteem ก็ลด self image หรือว่าแบบหลายๆคนคือมีแบบมี feeling ว่าแบบคือเขาทำ survey มาเลยนะ ว่ามันมี
ครับ
feeling ว่าแบบ feel ว่า คนในครอบครัวไม่รัก feel ว่าคนโต๊ะข้างๆพยายามจะ avoid เราอะอยู่กับคนที่เขาเป็นแบบนั้นมา แล้วเรารู้เลยว่าหลายๆคนอะที่มี condition เรื่องผิว คือเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ
อีกส่วนหนึ่งของงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มาทำเวิร์กช็อปนะครับ เกี่ยวกับผิวหนังของแต่ละคนนะว่ามีปัญหาตรงไหนอย่างไรหรือเปล่านะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ solar lentigo นะครับ melasma แล้วก็ PIH คุณหมอขอความรู้หน่อยได้ไหมครับ solar lentigo melasma PIH นี่ถ้าไทยคือแปลว่าอะไรบ้างนะครับ
ถ้าไทยอันนี้คือกระแดดครับ ลักษณะเวลาที่เราเห็นก็คือชอบพบตามบริเวณใบหน้า หรือว่าตามแขนมันจะเป็นปื้นกลมๆขอบชัดสีน้ำตาลอ่อนครับ
อันนี้ช่อง
แล้วก็อันนี้เป็นฝ้าครับคล้ายๆกับปื้นสีน้ำตาลนี่มักจะพบบริเวณหน้าแก้มสองข้างหรือว่าเหนือริมฝีปากครับ แล้วก็ PIH อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นรอยดำหลังการอักเสบ ซึ่งก็มีหลากหลายโรคที่ทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นบนผิวหนัง แต่ทุกครั้งที่เวลาที่เรามีการอักเสบเนี่ยเม็ดสีของเราเนี่ยก็จะถูกกระตุ้นให้สร้างเม็ดสีมากขึ้น ซึ่งพอเวลาที่ผื่นทั้งหมดหายแล้ว หรือว่าสิวหายแล้วเนี่ยมันก็เกิดเม็ดสีที่ถูกสร้างนั้นตกเหลือไว้ทำให้เกิดเป็นรอยดำคล้ำได้ ซึ่งกว่าที่เม็ดสีที่ถูกสร้างมาจะถูกพาออกไปเนี่ยก็ใช้เวลานาน 3 เดือนขึ้นไปถึงประมาณปีหนึ่งกว่าๆ
ขอบคุณคุณหมอมากครับ ขอ high five หนึ่งทีเก่งมาก
ฉันที่ฟัง present โดยมีเขานั่งข้างๆ
สุดยอดเลยนะ
ฉันก็คือรู้สึกว่าแบบเออเราก็คือในทุกห้องเรียนเราต้องการเพื่อนแบบนี้ค่ะทุกคน
ก็คือพวกเราคือเด็กหลังห้องนั่นเอง
ใช่ เราเป็นคนที่จะคอยแบ่งขนมให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็จะสรุปเลคเชอร์ให้เรา
อันนี้เขาให้ดูอะไร skin
พอมาสรุปสิ่งที่ผมได้ตกผลึกจากองค์ความรู้ที่มาได้ยินตลอดงานวันแรกเนี่ยก็เล่นเอาผมซึมไปเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดจะคิดถึงสิ่งที่เรียกว่าผิวพรรณจะนึกถึงเรื่องภายนอกมากกว่า เช่น สิวฝ้ากระนะครับ แต่ว่าความจริงเนี่ยสกินแคร์มันส่งผลกระทบถึงเรื่องที่อยู่ภายในด้วย ส่งผลกระทบถึงความมั่นใจ และสำหรับหลาย ๆ ชีวิตมันส่งผลกระทบไปถึงอนาคตของพวกเขาได้เลยครับ และจากวันแรกเนี่ยพอมาถึงวันที่ 2 ผมก็ยิ่งอินขึ้นไปอีกครับ ระหว่างเส้นทางของการเดินทางไปที่เมือง La Roche Posay ผมได้มีโอกาสไปคุยกับคนผิวเผือกนะครับทำให้เรารู้ว่าเรื่องของผิวพรรณไม่ใช่เรื่องภายนอก แต่ว่ามันส่งผลไปถึง condition ในการใช้ชีวิตด้วย เดี๋ยวเช้านี้เราจะออกเดินทางจากที่ปารีสนะครับไปที่ลาโรชกัน เราจะไปขึ้นรถไฟที่มองพานัสนะครับ ก็จะใช้เวลาจากในเมืองตรงนี้ไปที่มองพานัสเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็รถไฟเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงนะ แล้วก็ไปต่อรถอีกทอดหนึ่งนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งไปรอเดินทางไป 7:10 น.นะครับกำลังจะไปขึ้นรถไฟที่สถานีมองพานัสนะครับ ให้แอบให้ดูคนนะคนเดินผ่านแบบขวักไขว่เยอะมากเลย ระหว่างที่เรานั่งรถไปนะครับ อย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้คือว่าเรื่องของสกินแคร์เนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าฟังเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความสวยความงาม แต่ว่าหลาย story ที่ผมได้มาฟังจากทริปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของชีวิตเรื่องของความรู้สึกนะครับ หนึ่งในนั้นที่ผมได้คุยด้วยนะครับ เป็นคนฝรั่งเศสที่เราเนี่ยได้นั่งร่วมเดินทางกันไปนะครับ Hello.
Hello.
Could you please introduce yourself just a bit?
My name is Antoine Clixon.
อือฮึ
I'm representing a population which main characteristic is the lack of pigment in the skin,
อืม
which makes it at higher risk of developing skin cancer.
อือฮึอือฮึ
So taking care of our skin is fundamental
อืม
if we want to keep a good skin health, if we don't want to develop any kind of cancerous lesions. So it's a lot of education
อืม
to be aware of the importance of taking care of the skin, because the impacts of the sun on the skin are not immediate. You don't see the results immediately. It takes years sometimes to develop lesions, to see the skin aging.
อือฮึ อืม
But you need to take care of your skin as early as possible. So education is key.
อืม เราลงจากรถแล้วก็มาถึงที่ La Roche Posay Center แล้วนะครับ เมื่อกี้ได้คุยกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ pigmentation นะครับ เราได้เรียนรู้ในแง่มุมว่าเฮ้ยพอเวลาพูดถึง skin care เนี่ยเราจะพูดถึงในมุมของความสวยความงาม แต่ว่าเอาจริง ๆ มันมีผลกระทบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตและจิตใจของผู้คนเลยนะครับ และเขาใช้คำหนึ่งว่าเออมันไม่ได้เป็นเรื่อง skin care อย่างเดียว แต่มันคือ skin health นะ มันก็คือสุขภาพอย่างหนึ่ง การที่เดินทางมาที่นี่ทำให้ได้ยินหลาย ๆ สิ่งที่เป็นเรื่องที่เปิดมุมมองนะครับ อย่างเช่นว่าผิวหนังของเราเนี่ยมันก็คือส่วนที่เป็นอวัยวะที่คนอื่นเนี่ยมองเข้ามา เป็นส่วนที่ connect เชื่อมต่อกับผู้คนรอบข้างนะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันคือสปาเหรอเนี่ย เราจะได้ไปใช้สปาหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูกันนะ ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึง La Roche-Posay Headquarter นะครับ ซึ่งพอเข้ามาแล้วก็ได้เห็น Facility ระดับโลกที่มีทั้ง Steaming บ่อน้ำแร่ ซาวน่า แล้วก็สปานะครับ พอพูดถึงสปา ในที่สุดเราก็ได้เข้าไปใช้บริการสปาของ La Roche-Posay นะครับ แน่นอนพอพูดถึงสปาเนี่ยจะมาสปาเหมือนกันไม่ได้ สปาของ La Roche-Posay เนี่ยก็จะมีมาตรฐาน แล้วก็มีคุณภาพที่แตกต่างจากสปาที่อื่นครับ ที่บอกว่าสปาของ La Roche-Posay เนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าการมาสปาที่นี่มันเป็นการนวดผิวหนังที่สะเทือนไปถึงสมองเลยครับคำว่าสะเทือนที่ผมพูดถึงนี้มีความหมายในแง่ดีนะครับ เพราะว่าการทำสปาที่นี่เขาได้ศึกษามาเป็นอย่างดีครับว่าการนวดแบบไหนจุดไหนที่จะทำให้เรานั้นสร้างความสุขได้มากที่สุด แล้วก็ผ่อนคลายได้มากที่สุดครับ และจะบอกว่าระหว่างที่เรามาศึกษาใน Headquarter ของ La Roche-Posay อีกหนึ่งจุดที่ผมประทับใจมากๆ คือการได้พูดคุยได้เห็นสายตาและสีหน้าของพนักงานของ La Roche-Posay นะครับว่าคนที่มาทำงานที่นี่เขาไม่ได้มาทำงานเพราะว่าเป็นหน้าที่อย่างเดียว แต่พวกเขาเนี่ยรู้สึกไปถึงหัวใจจริง ๆ ว่า การทำงานในการดูแลผิวหนัง ดูแลผิวพรรณให้กับคนทั่วโลกนั้น มันเป็นจิตวิญญาณของชีวิตพวกเขาครับ How does it feel working here? I talked to some people. They said like they are very proud
Yeah.
to work and helping people.
Yeah. This is the same for me. Mainly when we saw at the first week they came, they've got a lot of problem on their skin, for instance. And after 1 week, the button comes more than when they came. But we assure them that it's normal because of the treatment. And at the end, they come and they are very smiling and they are very happy for their 3 weeks spending here. Yeah.
Oh, thank you very much.
You're welcome.
Merci beaucoup.
You're welcome. <laughs>
นี่ก็เป็นหนึ่งในพนักงานของ La Roche Posay ที่ใช้ชีวิตและทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแห่งนี้จริงๆนะครับ จะเห็นว่าร่าเริงแจ่มใสเนาะ เพราะว่าคนที่นี่เขาก็อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม และสิ่งหนึ่งนะ ถามทุกคนเลยว่าทำงานที่นี่รู้สึกยังไงเนี่ยคำตอบที่ได้เหมือนกันหมด ก็คือความภาคภูมิใจ เพราะว่าเขาได้ทำงานที่ช่วยเหลือคนนะ
อืมแสง
เรากลัวแดดไหมหรือเราอยากหลบ
ได้ชอบฮะ
ชอบเนาะ
ชอบแสงแสงช่ำๆครับชื่นใจ
เนาะ ชื่นใจ ขุนพลมาที่นี่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดให้มาอยู่ที่นี่นี่ได้ไหม
ผมชอบนะผมชอบคือผมเป็นคนแบบชอบแบบธรรมชาติอยู่แล้วแบบที่บ้านชอบพาไปเที่ยวแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบภูเขาอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนแบบเราโตมากับธรรมชาติก็เลยแบบชอบมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนแบบ
อืม
feel แบบชอบอยู่คนเดียวหมายถึงว่าไม่ใช่แบบ introvert ขนาดนั้นแต่แบบว่าเวลาพักผ่อนเนี้ยชอบแบบอยู่เงียบๆอะไรเงี้ย
อืม
เลยชอบที่นี่มากๆครับ
อืมแต่ว่ามาถ้าเกิดมาอยู่นี่ไม่กลัวเหงาเหรอเพราะมันแบบเราอยู่กรุงเทพมามันแสงสีอะไรอย่างงี้
ผมไม่นะเพราะแบบว่าเหมือนด้วยความที่เป็นเด็กเมืองอะแล้วแบบอยู่ในเมืองที่แบบมันวุ่นวายแบบมัน hassle มากๆอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแบบว่าอยากอยู่
อืม อืม
คนเดียวอยากแบบอยู่เงียบๆอะไรเงี้ย
ถ้าเกิด พาคนพิเศษมาคนหนึ่งคุณพ่อคุณแม่พี่น้องใครก็ได้
ครับ อืม
เพื่อนในวงก็ได้
อืม
คืออยากให้เขามาร่วม moment ไหนกับเราที่สุดใน3วันที่ผ่านมา
น่าจะเป็นเดินในกรุงปารีส
อืม
ครับผมเพราะว่าคือด้วยความที่แบบครั้งแรกด้วยไงแล้วแบบเห็นแบบตัวเมืองด้วยตึกด้วยอะไรด้วยแบบอากาศด้วยแบบว่าผู้คนอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นคือถึงแม้ว่ามันจะดูวุ่นวายแต่สำหรับผมมันสวยอะครับแล้วแบบยิ่งเราเป็นคนที่แบบชอบแบบ
อืม
appreciate art อะไรเงี้ยมัน
อืม
จะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบดื่มด่ำอยู่ในเมืองที่แบบว่าเขาเคยว่ากันว่าเฮ้ยมันเป็นเมืองที่สวยนะอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้มาจริงๆมันก็แบบอยากชวนคนอื่นมาด้วยอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม story ที่ขุนลงไปเนี่ยเลือกมาอันหนึ่ง
ผมชอบลงเป็น4ช่องแบบว่าเป็นธีมเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นโทนของแบบแต่ละแบบช่วงเวลาที่เราไปอะไรเงี้ยอันนี้ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นช่วงแบบฝนตก
อืม
คือเหมือนแบบว่าผมถ่ายไปข้างนอกมันจะมีความแบบเฮ้ยข้างนอกแบบมี cloudy หน่อยๆแบบฝนตกแล้วก็ด้วยชุดด้วยอะไรอะมันดันเข้ากับตัวตึกอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าชอบอันนั้นสุด
อา
อันนั้นหล่อสุดด้วยไม่ใช่อะไร
อื้อฮื มันจะมีรูปไหนที่ไม่หล่อบ้างปะเนี่ย
เฮ้ยไม่คนเรามันก็ต้องมีมุมที่ชอบครับผมแนะนำเวลาถ่ายรูปใช่ไหมให้แบบ
แนะนำพี่มา
สมมตินี่กล้องใช่ไหมเราต้องแบบหัน 4-5 องศาแบบให้แบบเห็นแบบสันกราม
อ่ะใช่ครับ
แล้วก็เราไม่คือไม่ได้แบบตรงมากแต่แบบ
เออ
เฉียงนิดหน่อยแล้วเราก็แบบตามองไปที่กล้องแล้วก็จิกไว้
อ่า โอเค
ใช่แล้วก็แบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวรูปต่อไปพี่จะแบบเอาบ้าง
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณขุนมากครับขอบคุณครับผม
ครับผม ครับ
เดี๋ยวถัดไปก็จะเป็น station สุดท้ายนะครับ ก่อนจะสิ้นสุดวันนี้และสิ้นสุดทริป La Roche Posay นะครับ ให้ดูบรรยากาศในช่วงเย็นก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน คือการที่มาในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยโรแมนติกมากนะครับ เพราะว่าอากาศเนี่ยกำลังเย็น แต่ว่าต้นไม้เนี่ยก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะ การได้เห็นแบบว่าสีฟ้าสีเขียวสีส้มนะครับ แล้วก็สูดลมสูดอากาศสดชื่นเนี่ย มันชื่นใจมากนะครับ จุดสุดท้ายที่พาทุกคนมาคือ Thermal Center ซึ่งเอาจริงๆ พอมาถึงเมืองน้ำแร่ทั้งทีเนี่ยก็ต้องมาชิมน้ำแร่ของเขาสักหน่อยครับ
Elixir da Juventude. Tome e fica.
13 degrees directly from the borehole as the
โอเคอยู่นะ อร่อยนะ ดีชอบ ชอบชอบ Thermal Center จะเป็นศูนย์บำบัดโรคผิวหนังต่างๆ อย่างเช่นกลากเกลื้อนสะเก็ดเงิน รอยแผลที่เกิดจากการผ่าตัดใหญ่อย่างมะเร็ง หรือว่าแผลไฟไหม้ อย่างอันนี้เขาก็สาธิตวิธีการรักษาสะเก็ดเงินอยู่
ลองดู
อันนี้คือ
อ่านที่โปสเตอร์เมื่อกี้ก็คือเขาบอกว่าในสะเก็ดเงินเนี่ยมันมีการใช้น้ำแร่แต่ว่าจะต้องใช้ความดันสูงระดับหนึ่งประมาณ 15 บาร์ 3 นาทีก็ทำให้ตัวรอยโรคเนี่ยดีขึ้นหรือว่าใช้ทำความสะอาดโรคติดเชื้อบางอย่าง
รบกวนให้พี่หมอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ห้องนี้ก็คือเป็นห้องสำหรับกายภาพแต่ว่ามีการใช้น้ำแร่เข้ามาช่วยทำให้การกายภาพเฉพาะจุดเนี่ยได้ผลมากขึ้น
ทุกคนเห็นหัวฉีดตรงนี้ใช่ไหมครับพอถึงเวลาที่เขาจะฉีดน้ำแร่ออกจากเจ้าตัวนี้ เขาจะควบคุมคุณภาพของน้ำแร่ทั้งหมดเลย ทั้งแรงดัน อุณหภูมิ เพื่อให้การรักษามันได้ผลมากที่สุด ศูนย์บำบัดที่นี่เปิดให้บริการมานานกว่า 15 ปีแล้วนะครับ มีคนไข้ที่เข้ามาแวะเวียนใช้บริการกว่า 20,000 คน ซึ่งนอกจากฟังก์ชันหลักในการรักษาฟื้นฟูโรคผิวหนังต่างๆ แล้วเขายังมีเวิร์กช็อปในการสอนแต่งหน้าเช็คผิว ดูแลผิว เพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจจากผิวพรรณด้วยครับ มาพูดในส่วนของ sustainability นะครับ ได้คุยกับเอเกนี่นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ดูแลเรื่องของ sustainability โดยตรงเลยนะครับ ความแตกต่างของ 2 อันนี้คือแพ็กเกจเนี้ยเพิ่งออกมาก็จะเป็นรีไซเคิลนะครับ แล้วก็ดีกับธรรมชาติเนี่ย เรียกว่าใช้พลาสติกน้อยลง 77% นะครับ อันนี้คือส่วนแรกที่เขาตั้งใจทำนะครับ เดี๋ยวคุยกับเยเคนี่ You said that you working in a section that dealing with sustainability directly.
Absolutely. Typically, we are reformulating our product to get rid of what we call petrochemistry. We want to integrate ingredients, actives in our products that are not related to petrochemistry, that are coming from natural sources. We have as a commitment for 2030 to reach 95% of our ingredients within our formula to be what we call bio-based or coming from mineral abundance, meaning getting rid of petroleum, petrochemistry.
อันนี้ครับเป็น product เดียวกันนะครับ แต่ว่าสีขาวนี่คือยังเป็นแบบเดิมอยู่นะ สีน้ำตาลอันนี้นะครับ เป็นตัวที่ใช้พลาสติกน้อยที่สุดนะ จุดไฮไลท์ที่สำคัญคือตรงนี้ นี่ให้ดู ราคาของมันอย่างอันเนี้ยก็คือถูกกว่าเกือบ 20%เลยนะครับ จาก 24.5 มาที่ 27.70 การเดินทางมาทริปนี้กับ La Roche Posay เนี่ยมองซ้ายมองขวาไปทางไหนก็เต็มไปด้วยความประทับใจไปหมดเลยนะครับ ตลอดเส้นทางที่เราได้ศึกษาในเมือง La Roche Posay ทำให้ผมได้รู้นะครับว่าเมืองแห่งนี้เป็นเมืองแห่งการบำบัดจริงๆครับคำว่าบำบัดที่ว่านี้เป็นการบำบัดทั้งทางกายและทางใจควบคู่กันไป แล้วสำหรับมนุษย์ที่ไม่ค่อยดูแลผิวหน้าตัวเองแบบผม พอมาทริปนี้ก็รู้ซึ้งเลยว่าเรื่องผิวหน้าไม่ใช่เรื่องผิวเผินผมได้คุยกับคุณหมอมากมายนะครับได้คุยกับพี่หมอตู้หมอตั้มหมอนัทได้เรียนรู้จากเขาว่าสกินแคร์มาสะท้อนไปถึงชีวิต และมีเคสวัยรุ่นหลายคนที่หมดความมั่นใจเสียการเรียน เพราะหน้าเป็นสิวก็มี ส่วนตัวของผมเองที่ทำงานออกกล้องบ่อยๆ ก็เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลผิวพรรณของผมเองเช่นกันนะครับและผลพลอยได้ที่ตามมาอีกอย่าง คือผมจะได้หน้าใสผิวพรรณเปล่งปลั่งเหมือนน้องขุนพลแฝดน้องของผม ระหว่างนี้ขอตัวไปทาครีมกันแดดดูแลสกินแคร์ของตัวเองก่อนนะครับ